ครับผมไบพัดเป็นสุพรรณนะครับการเรียนใล้นฟังอีกนิดนึ่งของจริงที่ที่ผมได้เห็นกับตาได้มาจากกับตัวเองือเริ่มแรกมันผมก็เฉยๆนะฮะหลังาราขนานชาไปแล้วอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ผมมีอาการดีขึ้นแล้วอีกระการหนึ่งที่เริ่มพูดก็คือหลานสะพายผมครับหลานสะพายผมอยู่ที่บ้าน วางน้ำเย็นทั่งบ้านตัวผมเองเน,เนี่ยอยู่ทบ้านปัจจุบันนี้นะครับเป็นเอกครับไปนอนโรงพยาบาลอำเภอวังมาครับไปนอนโรงพยาบาลหมอบอกให้าอกกลับบ้านได้แล้วบอก่ไม่เกินสิบห้าวันตายผมก็มากลับบ้านพานกลับบ้านก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องหลานเขยก็เอาชาตัวนี้ไปนัดเสนอกับชาตัวนี้ไปเสนอผมก็เลยบอกว่าไอ้มันแพงเวย ขาบอกขายัแต่มันดีของมันดีก็รวมพี่รวมน,อน,มน้องมันบอกมาถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกันซื้อซื้อแล้วให้หลานกินหลานสควายก็กินครับอกินี่ไม่หมดขวดแล้วแต่เดือนกว่าตอนนี้หลานสควายลุกได้ครับในเรื่องจริงนะครับไปพิสูจน์ได้เราอยู่ที่บ้านไวพ้พจนอนอยู่บ้านไวยพจน์ลุกเดินได้ซักเสื้อผ้าได้ปาดบ้านได้หมอกอกอีกสิบห้าวันตายไม่ตายรักสี่เดือนนะครับ ไม่ตายแลบแผลผู้พองตัางตัวเนี่ยหายหมดขอโทษนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะแค่นี้เป็นภายในก็เป็นครับหูหเหอันี้เป็นหมดอาานในชาเจสันตัวเนี้ยอย่างเม็ดเนี่ยไปหนึ่งกล่องแล้วก็ชมอ้นนี้ทานตามไปเรื่อยๆก็ผมก็ขนลูกอ่ะผมก็ยอมรับผมกินก่อนเขาตัวเนี้ยผมหายปวดเมื่อยตามผมสว่างแล้วอะไรนี่โลกเ มันลุกขึ้นได้มันเดินได้มันสร้างผ้าได้แต่ผู้พองมันหายน้ำหนักขึ้นไปสี่กิโลไปพิสูจน์กับผมวันนี้เดี๋ยวนี้ชจ้าโมงนี้ก็ได้ทุกวันนี้อยู่ที่บ้านผมมาบ้านบ้านวางังน้าเยน็นบ้านผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรไง่ายๆผมกินมาหมดละยอดตะไคร้ใบหญ้าใบยอใบข่าใบขิงสมุนไพรผมกินมาหมดละไม่หายปวดละผมเป็นผมเป็นปวดเข่าวปวดหลังปวดเลือหลังผมทานชากระป๋องนี้ผมไม่เคยทานเลยเนี่ย ผมทานตัวนี้ตัวเดียวเราวผมหายปวดหลังปวดอะไรก็เลยนี่เป็นความสมัครใจของผมผมติดต่อเข้ามาเองมาตรงนี้ไม่มีใครชักชวนผมเลยผมอยากจะเข้ามามีส่วนนะให้ผมทําอะไรก็ได้ตรงนี้เพราะผมเชื่อถือว่าอย่างน้อยๆให้ผมเป็นประชาสัมพันธ์ให้คนรุ่นผมเนี่ยให้ได้รู้คุณค่าว่ายาดียังมีอยู่นะเพราะนั้นอย่าท้อแท้ผมจริงมิตผมเนี่ยหกสิบสองแล้ว นั่งค็โอยลุกค็โอยเวลาจะลุกก็ต้องค่อ,อยๆอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเต้นก็นได <S 2> <S 2> <S 2> ้นี่ไม่ใช่มาโยกมายอ,ายอนะผมไม่ได้ตังค์นะผมมาเนี่ย <S <S 2> <S 2> ไม่มีใครจ้างผมมาผมสมัครใจมาเองเอาขากราบเรียนให้เพื่อนสมาชิกหรือท่านผู้ทรงเกียรติมาดูเทปผมแล้วลองดูนะไม่ต้องลองนะครับกินเลยปวดปวดไม่ไ,ม,ไม่หูตาผ้า,าพามปวดขอ้อปวดขาปวดเขา่ขา,ากินเลย ลองดูครับเชื่อได้เพราะผมเนี่ยเชื่อแนละ้วเอาเกียรติของสินเปินแห่งชาติเนี่ยคำประกันได้เลย,เลยนะของไม่ดีผมไม่กล้ามานั่งพูดหรอกนะมันก็เกียรติตระกูลของผมมีผมได้รับพระราชทานเป็นสินเวินแห่งชาติน่ยไม่ใช่มีตัง้วจะซื้อได้นะครับต้องทําคุณงามความดีสูงสุดนะงานหลวงไม่ขาดงานลาบไม่เว้นต้องทําคุณงามความดีจึงจะได้มาซึ่งปริญญาอันนี้ ซึ่งสิ่งที่พระราชทานเป็นของเหนือหัวอย่าไปล้อเล่นเพราะนั้นถ้ามีอะไรดีก็พูดว่าดีไม่ดีบอกไม่ดีนะใครก็ไม่มาจับผมมาฟ้องผม,น,มนะผมฝากกลับเรียนไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้มากินในนี้ตัวใหม่เนี่ยีสมุนไพรจีนเก้าสมุนไพรจีนเกผมกินแล้วมันไม่ละ่ะกินแล้วมันไม่ขี้เหร่ขยันมันเออเอเอสดชื่นก็ได้หมายว่า ทำให้ดีขึ้นทําให้สมรรถภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยครูครูไอพ่จะพูดจะพูดกับกับสิ่งที่ได้สัมผัสนะเดี๋ยวพูดออกไปภาพครังร้งแล้วไม่ดีเพราะว่าเป็นฉัเป็นชาติเป็นฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วผมสองสีแล้วอันไหนดีก็บอกว่าดีแต่ที่จริงแล้วคือไอ้สองตัวนียมันสุดยอดของไวโพออ่ไอ,พอ,อไวโพบไดนกินยามาเป็นร้อยๆขนาดแล้วเป็นร้อยๆเป็นเจ้าว่าเป็นพันก็ว่าแล้วถ้าโตผมเอง ตอนนี้ผมผมผม,ผมผอมลงมาเกือบ20กิโลล้นะผมเหลือประมาณ80่าผมร้อยสองโลหรือไงเนี่ยผมก็กินสองตัวเนี่ยนะแต่อันนี้ก็ลองกินดูก็มันกระปรี้กระเป๋าจิตใจสดชื่นนะสด,สด,สด,สดชื่นมันมันมีแรงมันมีพลังคนเราถ้ามีแรงมีพลังแล้วทำอะไรก็ได้มัน,มมนก,ก็ขยันมันก็นะก็อยากจะฝากถึงว่าถ้าของดีเนี่ย เราก็ช่วยกันอธิบายช่วยกันเผยแพร่ไ <lending> ด <reconstruction> ้ทั้งกุศลได้ทั้งผลบุญได้ทั้งสตังก่อนเนี้ยแค่นี้ผมอ่านไม่ได้แล้วต้องใส่แว่นเนี่ยเครื่องเดิองสมุนไพรเจส์นี่ผมอ่านสบายเพอผมกินปั๊บผมบอกจะว่าแต่คนละห้าพันละคนละหมื่นห้าผมก็ซื้ออีก นี่เรื่องจริงผมผม,ผมผมผมพูดจากใจเลยเพราะว่าอะไรนะผมกินแล้วผมได้ผลพี่น้องที่ดูวีซีดีจากผมเนี่ยถ้าเชื่อผมลองครับนะผมว่าอย่าลองดีกว่ากินกินแล้วได้ผลเลยดีกว่าอ่ะข้อหนึ่งที่ผมเป็นนะนะไม่รู้ว่าท่านจะถูกโรคเหมือนผมป่ะหนึ่งผมปวดขานะปวดขาเป็นอย่างมากปวดขาปวดเอวสองผมเป็นเกาสัปปีกกินไม่ได้ตอนนี้ามาที่อันที่สามสายตาอันที่สี่ มันหอมอะน้ำหนักหายน้ำหนัก <ละ S 2> มันมันลดลงอะไรอะไรไม่สําคัญไอ้ที่มันหายปวดเมื่อยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยสาคัญคหายปวดหายเมื่อยใส่ตาดีเนี่ยอันเนี้ยผมชื่นชมบอกเขาเนี่ยไวโพ์เขายืนยันมาอย่างเงี้ยกับไวโพดไม่ใช่ไวโพ์ไปฟังคนอื่นกินนะไวโพดเขากินเองนะ